สวัสดีครับ คุณผู้ชมทุกคนทุกท่านกลับมาพบกันอีกครั้งกับ Bigkukkuk นะฮะ ก็อ่าวันนี้เราก็จะมาสานต่อคอนเทนต์หลักของช่องเรานะฮะ ก็คือสานฝันนั่นเองก็อันนี้ก็ อี พี สิบ สิบ เท่าไหร่แล้วไม่รู้ แต่ว่าน่าจะเยอะแล้ว แต่ยังไม่ถึง ยี่สิบ โอเค อ่าตัวละครในวันนี้ทุกคนก็คงจะเห็นจากหน้าปกกันไปแล้วนะฮะ ว่าเขามาจากเรื่องอะไรนะ อ่าจริงๆ อันนี้มันอยู่ในซีซั่นสามแหละ ซึ่งยังไม่มีอนิเมะออกมานะ เพราะว่าซีซั่นสอง part สองมันยังไม่จบเลยนะ โอเค เราจะมาทำในส่วนของตัว จิ๋นซีฮ่องเต้นะฮะ เป็น ตัวละครจากมหาศึกคนชนเทพนะ เป็นคู่ที่เจ็ดนะฮะ ของเรื่องนี้ที่เปิดเผยมานะ คู่ต่อสู้ของเขาก็จะเป็น อ่า ราชาแห่งปรโลกนะ ฮาเดส ถ้าอยากเห็นก็ คอมเมนต์ขอได้นะ เพราะอยากวาดอยู่นะ โอเค อันนี้ก็ ที่ผมทำตัวนี้เพราะว่ามันเป็น อ่า หนึ่งในตัวที่เท่นะ แบบตอนออกมาแรกๆนี่ feel feel คล้ายๆโกโจซาโตรุเลยนะ แบบภาพปิดตาแบบความโหดความตึงอะไรพวกนั้นนะ แบบมันก็เลย อ่า มี เอฟ ซี เยอะนะฮะ เขาคนนี้ก็ เราไปดู skill เขากันเลยดีกว่าไหม โอเค skill ที่หนึ่งนะฮะ หงฟ้าสะท้อนพลัง จินซีฮ่องเต้ใช้วิชาเกาะสะท้อนพลังโจมตีศัตรู อ่า <laughs> ขอโทษนะครับ ใช้วิชาเกราะสะท้อนพลังโจมตีของศัตรูพร้อมสร้างผลลัพธ์ด้านลบแก่ศัตรูนะ ในในในระยะ สี่ร้อย จุดนะ อ่า ท่านี้จริงๆในเรื่องเขาใช้ เปิด เอ้ย ใช้ตั้งรับเป็นท่าแรกเลยนะ ที่ตอนสู้กับฮาเดส ก็เลยแบบใส่มาใน skill หนึ่งนะ ลด damage ของการโจมตีที่ได้รับ สี่สิบเปอร์เซ็นต์ พร้อมโจมตีสวนกลับไปด้วย skill เดิมคูณ หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ ของพลังชีวิตของตนเองนะ อ่า ถ้าจินซีเป็นสายแท้งใช่ไหม แล้วเราใส่เกียร์มีพลังชีวิตร้อยล้านอะไรเงี้ย ก็จะเอาไปคูณหนึ่งร้อย อ่า ถ้าโดนบาวล็อกตู้มา สามพัน ใช่ไหม <laughs> อันนี้ก็จะแบบ ซัด skill บาวล็อกกลับไปนะ สามพัน คูณ หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ ของพลังชีวิตของตนเองนะ ก็สุดจะโหดโคตรจะเท่อันตรายจริงๆนะฮะ คนนี้ ก็ ที่ทำ skill นี้ออกมาเพราะว่าอวยนะฮะ คำเดียวเลยอวย โอเคมีลด damage อ่ะเราก็จะจ้องเขาไว้เป็นสายแทงนะฮะ skill ที่สอง วิสัยทัศน์ของราชานะ จินซีฮ่องเต้ใช้วิสัยทัศน์แห่งปฐมจักรพรรดิสร้างผลลัพธ์ด้านบวกให้แก่พรรคพวกในระยะ ห้าร้อย จุดนะครับ เพิ่มพลังชีวิต ห้าร้อยเปอร์เซ็นต์ นะ เจ็ด วินาที ลดความเสียหาย ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ เจ็ด วินาที ฟื้นฟูพลังชีวิต ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ต่อ หนึ่ง วินาที เจ็ด วินาที รีเซ็ตเวลารอทักษะของเรนเจอร์พาโปส่วนหนึ่ง อ่าก็อย่างที่เราบอกไว้ว่าเราจะทำเข้ามาเป็นแทงนะฮะก็เลยยัด buff ที่มันจะส่งเสริมในการยืนของเขาให้ได้นานที่สุดในสนามรบนะ ก็ฟินๆนะครับ มีลดความเสียหายฟื้นฟูพลังชีวิตเพิ่มพลังชีวิตอะไรพวกนี้ก็เป็น buff ที่ดีมากๆเลยนะ ลดความเสียหายนี่ผมเอามาจากค่าเกียร์นะเลยคิดว่าถ้ามันมาอยู่ใน skill Ranger ก็น่าจะโกงก็เลยใส่มานะฮะ แล้วก็ อ่าวิสัยทัศน์ของราชานี้ก็จะเกี่ยวกับเนตรเนาะเพราะว่าเขาก็จะมีเนตรเหมือนกันในเรื่องอะไรอย่างนั้น โอเค สำหรับเนื้อหาในคลิป สานฝันก็จบประมาณนี้นะฮะเดี๋ยวเราจะไป PVP กันต่อเลยเหมือนทุกคลิปที่ผ่านมานะถ้าใครอยากเห็นเรา PVP ก็สามารถดูต่อได้นะครับถ้า อ่ามีอะไรจะไปทำอย่างอื่นก็ <laughs> อ่าขอบคุณมาณที่นี้นะที่รับชมถึงตอนนี้นะครับสวัสดีครับ แล้วเราก็ขออนุญาตมา PVP กันต่อเลยแล้วกันนะฮะ อันนี้เราก็กดสู้ไปเลยนะแบบไม่รีรอนะ เหมือนว่าจะเห็นเขามีมูเยลลี่ด้วยนะฮะถ้าตามไม่ฝาด เออช่วงนี้ลำนำจะยงก็จะติดดีเป็นพิเศษนะฮะจากการมาถึงของมูลหุ่นฟางนะก็มายกระดับทีม meta ของ หลายๆทีมใน top ตำนานขึ้นเยอะเลยนะฮะเพราะว่าปกติเขาจะเจอปัญหาตัวหนืดใช่ไหมแบบเรียกตัวไม่ออกปล่อยตัวช้าหรือไม่ก็หยุดห้าวิอะไรงั้น แต่การมาถึงของมูลหุ่นฟางนี้มันทำลายกฎเกณฑ์นั้นสิ้นซากไปหมดเลยนะถึงยังจะมีผลลัพธ์อยู่ ที่โดนตัวหนืดอยู่บ้างหรือหยุดห้าวิอยู่บ้างแต่ว่ามันช่วยได้เยอะเลยนะ จากเมื่อก่อนที่ไม่มีนะฮะ อ่าอันนี้เราก็ชนะแบบ easy เลยนะ <laughs> เออเพราะว่าดูทรงป้อมเขาน่าจะเป็นสายฟรีนะ อ่าใช้ป้อมเมอร์รี่น้อยน่ารัก น่าจะเป็นสายฟรีก็โดนละตบไปนะฮะ แต่ญี่ปุ่นสายฟรีนี่หายากนะปกติจะเป็นแต่สายเติมนะ โอเคเรารีหาทีมต่อไปเจอแล้วนะอันนี้ก็ใช้มูเยลลี่เหมือนกันนะแบบในช่วงนี้เจอบ่อยมากเลยมูเยลลี่เขาหยิบมาใช้เพราะว่าลำนำมันเหมือนจะติดง่ายขึ้นนะ แต่ผมผมก็มีแหละแต่ว่ายังไม่อยากเอามาใช้นะ <laughs> เพราะว่าทีมนี้มันออกจะลงตัวอยู่แล้วนะฮะ แบบถนัดใช้ทีมนี้มากกว่านะ ชึบชึบ ฝั่งนู้นเหมือนจะเล่น combo ตัวหนืดนะมีอาม่ากับ ฟิเชอร์ด้วยนะ อ่าผมใช้เป็นคู่หูจอคู่หูจิงโจ้นะเอเลนอันเบโดนะก็ช่วยอนุบิแทงได้ดีเลยนะฮะ ชึบชึบอ่าสามารถยืนให้ตัวหลังของเราทำ damage ได้เป็นอย่างดีเลยนะ สามารถนำมาใช้กันได้นะฮะถ้ามีนะ <laughs> อ่าไอในกล่อง ในกล่องเลือก Ranger เอ้ยไม่ใช่เลือก Ranger สิสุ่ม Ranger ไอห้าตัวของเดือนนี้ก็มีเจ็ตแสงกับฟิชเชอร์นะ ตัวที่ดีที่สุดในกล่องก็จะเป็นฟิชเชอร์นะฮะก็ ใครที่มีกำลังนะสามารถซื้อไว้ได้นะฮะเพราะว่าฟิชเชอร์ยัง ผมมองว่าฟิชเชอร์ยังโหดติด meta ได้อีกนานนะเพราะว่า ตัวมันครบเครื่องอ่ะมีป่วนมี buff เสริมทีมอะไรอย่างนั้นนะตัวมันก็ไม่ได้บางนะนะเพราะว่าเป็นสาย ว่องไวนะฮะ ชึบชึบแล้วก็จะ PVP ไปเรื่อยๆเลยละกันนะครับ อันนี้ ทีมตึงหน่อยแล้วก็จะทูทังกี้ไปช่วยนะ อันนี้ก็จะเป็นคลิปก่อน ปิดลีกมั้งเท่าที่ผมจำได้ ก็ ตึงๆกันทั้งนั้นเลยนะฮะ ชึบชึบ ท่านอายนี่คนก็ใช้เยอะนะฮะ ในลีกแถวนี้นะ เพราะว่าตัวแท้งโหดๆมันเยอะนะ พวกนาฬิกาปู่ มายากล อนุบิส เอเลน อบิโด อะไรพวกเนี้ย แบบเต็มไปหมดเลยนะฮะ ก็มันช่วยหยุดได้ดีเลยนะ แบบขัดจังหวะอะไรอย่างนั้นนะ ชืบชืบตำนานก็เริ่มหันกลับมาใช้อนุบิสแล้วนะฮะ จากการมาถึงของมูลหุ่นฟางนะ มันเป็น meta ที่เราต้องพึ่งแท้งให้ยันระยะ ให้ตัวหลังเรายืนได้ใน ระยะเวลาหนึ่งเลยนะ เพราะว่า มันจะต้องสร้างกลุ่มแล้วก็ดันระยะไปเรื่อยๆ ถึงจะชนะได้นะ ใน meta นี้ อ่า แล้วเหมือนแนวทางของเกมเราจะทำให้ PVP เปลี่ยน meta ไปทุกๆเดือนด้วย แบบ ใครที่ไม่มีตัวใหม่ก็อาจจะสู้ทีมอื่นยากนิดนึงอะไรอย่างนั้น สืบสืบ ฮ่าฮ่าโอเค นี่เป็นคลิปก่อนปิดลีกจริงด้วยนะ เราก็จะสู้ทีมนี้เลยละกันนะฮะ อ่า รูบี้ผมก็ยังเก็บไว้อยู่นะ ตอนนี้กำลังคิดว่า จะเก็บ มัน มัน มันจะเก็บได้ สามพัน พอดีอะ ไอเดือนหน้า แล้วผมคิดว่าจะไปเปิดกล่องการันตี สามพัน เดือนหน้าดีไหม หรือว่าจะเก็บ ห้าพัน ไปถล่ม อ่า อ่า ชื่ออะไรนะ จันทานะ เพราะว่าก็น่าจะมีเกียร์ใหม่ของจันทามานะฮะ แล้วสายไหวพริบ ในทีมผมตอนนี้มี เอ้ย เหมือนจะมีเจ๊แสงตัวเดียวเอง เอ้ย มีอายด้วยนี่หว่า <laughs> อ่า แล้วก็มีเจม่วงในครั้งก็อยากเอามาเล่นนะ เพราะว่าเอามาเล่นขำๆอะไรอย่างนั้น แล้วก็แสงมืดใหม่เดือนกันยาก็น่าจะโหด ก็น่าจะตึงเหมือนกันนะ สืบสืบเป็นท่าแสงนะฮะ ก็เราไว้ใจได้กับท่าแสงนะ เพราะว่าท่าพิเศษ ที่เป็นตัวอวยของตัวเกมก็คือท่าแสงนะ ธาตุมืดนี่ลูกเมียน้อยนะฮะ เอ๊ะแต่ดูจากเดือนนี้ไม่น่าเป็นลูกเมียน้อยนะ เขาก็ทำมาโหดผีเข้าผีออกนะฮะ เรามาต่อกันเลยดีกว่านะฮะ อ่า อันนี้ก็จะมีมูลหุ่นฟางนะ แล้วก็ จะสู้ กับมูลหุ่นฟาง แบบ เออ เราสุ่มไม่ได้แล้วก็จะตบเขาแทนนะฮะ สืบสืบโหเขาใช้ลิติเกียด้วยนะ ไม่เห็นนานเลยนะครับเนี่ย อันนี้ก็เป็นช่วงสามชั่วโมงก่อนจะปิดลีกนะ ก็ตึงๆเลยนะฮะ เรมนี่ก็ยังใช้ได้ดีนะแบบ อ่าถ้าใครมีสามารถปั้นขึ้นเก้าดาวได้นะฮะเพราะว่าเก้าดาวเหมือนจะมีค่าแฝงที่โหดกว่าร่าง hyper max นะแบบ แฝงถึกแฝงความแรงอะไรอย่างนั้นนะมัน มันไม่มีเขียนบอกนะแต่เราใช้ความรู้สึกนะเกมนี้มันต้องใช้ความรู้สึกนะฮะ แบบเรารู้สึกว่าดีมันก็จะดีเองนะ เน้นการทดสอบนั่นเอง แบบดูเลมฝั่งนู้นนี่เขาก็ยังยืนอยู่เป็นขโยงเลยนะทั้งที่ออกมาแบบจะปีแล้ว โอเค สืบสืบโอเคแล้วก็ทำลายกลุ่มเขาได้แล้วนะ เอเลนนี่ก็กระโดดเป็นจิงโจ้เลยนะฮะกับอันบิโดนะ เดือนที่แล้วผมก็สุ่มไม่ได้ม็อบนะเสียดายอยู่เหมือนกันไม่งั้นทีมผมก็น่าจะ อ่าสมดุลกว่านี้นะเพราะว่าตอนนี้มันขาดไอ้ buff buff ของม็อบอะ ที่เพิ่ม ระยะ skill กับไอ้ยกเลิกการยกเลิกผลลัพธ์ด้านลบของบาล็อกอันนั้นผมก็ไม่มีนะ จริงๆถ้าได้มาในทีมมันจะสมบูรณ์ขึ้นแบบมากๆเลยแต่ว่าไม่ได้นะเปิดยังไงก็ไม่ได้ก็เลยแบบไม่หาแล้วนะ สืบสืบ โอเคแล้วเราแล้วเราก็ชนะได้แบบ easy นะ ดันบ้านเขาได้แล้วนะฮะ ไก่ทองนี่ก็ยังเป็น เอ็ม วี พี อยู่เสมอนะฮะสำหรับทีมผมนะ รู้สึกไม่เสียดายเลยนะที่ได้มาในเดือนของมันนะฮะ แบบ แบบไอ้ครึ่งปีแรกนี่ผมดวงดีมากเลยเปิดยังไงก็ออกนะ สืบสืบ คือเปิดยังไงก็ออกตีลังกาเปิดก็ออกนะ ตีลังกาเปิดก็ออกนอนก็นอนก็นอนนอน นอนเปิดก็ออกนะ แล้วแบบพอครึ่งเดือนหลังมานี่โชคร้ายมากเลยอ่ะแบบเหมือนดวงมันเอาไปทิ้งกับเดือนแรกหมดแล้วอ่ะ แล้วแบบเปิดได้แต่ตัวกึ่มๆนะครึ่งเดือนหลังเนี่ยแบบเลกังเงี้ยอยากได้ม็อบโว้ย เลกังมาเฉยเลยนะ เศร้ามากๆนะครับ ทีนี้เหมือนเราก็จะชนะได้แบบ easy เลยนะฮะเพราะว่า ตัวเก่าที่เขาใช้เยอะเลยนะแบบอาม่าหนอนจระเข้อะไรพวกนั้นอ่ะมัน มันเก่าแล้วมันก็บางแล้วนะครับถ้าเกียร์ไม่ถึงจริงก็ไม่แนะนำให้เล่นนะ อ่าจริงๆไม่กดไม่กดโล่ก็ได้นะแบบเราก็จะได้ no item แล้วก็จะได้แต้มเพิ่มนะ เผื่อใครไม่รู้นะครับ อ่าที่ผมบอกว่าไม่มีม็อบใช่ไหมแล้วก็ พึ่งม็อบของเพื่อนนะที่เพื่อนจะส่งมาช่วยนะฮะเพราะว่าผมกด พี วี พี แต่ละตานี่เพื่อนก็จะส่งม็อบมาช่วยส่งตัว อ่ามูลหุ่นฟางมาช่วยนี่เขาก็ดวงดีกันจังเลยนะแต่เราก็พึ่งบารมีเขานะฮะแบบถึงแม้จะออกมาตัวเดียวก็สามารถช่วยให้ทีมเราเล่นดีขึ้นได้นะ มันเป็นความโหดนะของ ตัวใหม่ๆนะฮะ แต่เรา วาสนาเราก็เปิดไม่ได้ด้วยแล้วก็ ใช้ตัวเก่าๆไปก่อนนะแต่ก็ยัง ยืนอยู่มาสองได้นะมันก็ด้วยพลังแห่งตัวเก่า แล้วก็โดนแน่นอนนะ ผมคิดอยู่ว่าเดือนหน้าโดนแน่น้องอ่ะถ้า ถ้า skill plus มันไม่ดีผมก็จะข้ามไปเปิดจันทราดีกว่าเพราะว่า อันนั้นเกมน่าจะอวยนะแล้วผมรู้สึกตังหงิดตังหงิดว่ามัน ค่ามันต้องเป็นดาบไก่ทองที่ ที่เป็นที่มีพลังโจมตีรวมแน่แล้วก็เป็นของสายไหวพริบอะไรอย่างนั้น ก็เลยแบบ มันมันความรู้สึกมันเป็นอย่างนั้นนะฮะก็เรามาเราดูกันนะถ้าแบบเกมเขาอยากขายนะฮะ ก็มันก็จะเป็นอย่างที่ผมพูดนะ จริงๆถ้า skill plus เดือนหน้า มันมันต้องส่งเสริม skill ของตัว Ranger นะ ผมยังคิดไม่ออกเลยว่า skill plus เดือนหน้าของโจมตีโดนแน่น้องมันจะเป็นอะไรนะ แต่ว่าถ้าโหดจริงผมก็คงต้องเปิดนะ แล้วก็อาจจะแบบลามไปถึง อ่าการันตีห้าพันด้วยนะ <laughs> โอ้เจ็บหนักอีกแล้วเรา สืบสืบ จริงๆเดือนนี้ผมก็แอบหย่อนลูกบอลไปนะเมื่อต้นเดือนนะเจ็ดร้อยรูบี้ก็ไม่ได้นะ ก็เลยแบบเก็บละ ไม่งั้นเดือนหน้าผมคงจะเจ็บหนักน้อยกว่านี้นะฮะ สืบสืบทีมนี้มันตึงอยู่นะ ส่วนมากดันกันได้อยู่ตรงกลางแมปนะฮะ โอ้โหเขายังใช้ริมูลูอยู่เลยนะ ก็โคโลโบสลาไม่ใช่ตัวอวยของทางเกมนะฮะ ในรอบนั้นเขาจะไปอวยทางด้านเกียร์โดนแน่น้องมากกว่านะเพราะว่ามาถึงสามชิ้นเลยก็ ตัว Ranger ก็เลยเหมือนแบบถูก ทิ้ง ปล่อยข้างถนนไปเลยนะฮะ ซึบๆแล้วก็ชนะมาได้แบบ easy นะฮะ อ่า คลิปมันดูสั้นๆเพราะว่าผมตัดแบบตอนรีหาทีมที่สู้ได้นะ แบบ เราก็เลยแบบดูชนะได้ทุกทีมนะฮะเพราะว่าผมคัดมาแล้วนะว่าสู้ทีมไหนได้บ้างนะ ไม่ได้โปรนะ <laughs> อันนี้มีกบบินแล้วก็ใช้เป็น มูนผีจีนนะ จริงๆเดือนนี้ผมก็แอบหย่อนตัวหา มูนหุ่นฟางกับไอ้น้องการบินบาวนี่มันดู มันดูแบบแรงแปลกๆนะผมก็เลยหานะฮะ น้องการบินตัวใหม่นะ อยากเอามาตบแบบโคนี่อลิสด้วยเพราะว่ามันไม่แพ้ทางตัวอะไรเลยนะนอกจากตัวใหม่ที่ที่มาในเดือนนี้นะ ซึบ อ่าตอนนี้ก็น่าชนะแบบ easy นะฮะ กบบินมันบินมาไม่ถึงป้อมแล้วนะ จริงๆผมก็เริ่มเห็นเอมิเลียน้อยลงแล้วนะใน rank อ่ะ มันมันดูไม่ช่วยทีมขนาดนั้นนะแบบ damage มันก็ไม่ได้จัดจ้านแล้วก็เหมือนเอามายืนถึกอย่างเดียวนะ ซึ่งสายไหวพริบเอามายืนถึกมันก็ไม่มีประโยชน์นะมันต้องทำ damage นะฮะ เขาก็เลยเอาไปเน้นตัวอื่นมากกว่ามั้ง ใน meta นี้นะ สืบๆแล้วก็พัดกลับไปเลยละกันนะฮะ นี่ผมรอแพ็คอ่าร้านค้าส่วนบุคคลมาอยู่ว่าเขาจะเอาอะไรมาขายนะแบบรู้สึกตะแม่งตะแม่งว่าเขาจะเอาอะไรมาขายสักอย่างหนึ่งที่มันน่าจะดูดเงินเราได้นะฮะ โอเคสำหรับคลิปในวันนี้ก็จบลงเพียงเท่านี้แหละครับ สวัสดีครับ ไว้เจอกันใหม่นะ